สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ งวดวันที่ 4 เดือน 2 2565 นะคะ เป็นชุดจับวินเลขตารางนะคะ วันนี้เนาะก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เพราะว่าสาวออนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะเพื่อท่านใดนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับตารางนะคะ ในวันนี้ก็จะมีให้6ตัวนะคะ เลขตารางเนาะในวันนี้ก็จะมี6มี3มี0มี5นะคะ แล้วก็มี1มี9นะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ ในเลขตารางนะคะ ที่สาวออนชอบเป็นตัวเด่นนะคะ เด่นที่6นะคะ แล้วก็เด่นที่0สำหรับตัวที่จะจับวินให้ก็มี6คู่นะคะ ลองพิจารณาดูได้นะคะ ถ้าใครชอบเนาะ60 61 30นะคะ แล้วก็69 95 53นะคะสำหรับแนวทางวันนี้เนาะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูก่อนนะคะ ถ้าชอบเราค่อยตามเนาะไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ แนวทางวันนี้ ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับฮานอยสูตรมัดรวมจับวินเลขตารางนะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ตัวที่สาวโอนจับวินให้ก็ลองเอาเลขตารางนะคะ ไปจับดูเนาะไปจับคู่ใส่กันนะคะ เพราะว่าเลขตารางส่วนมากที่สาวโอนให้ไปนะคะ จะเข้านะคะ แต่บางทีสาวโอนก็จับไม่ถูกเนาะพี่ๆ FC ก็ลองจับดูกันเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขออวยพรให้พี่ๆ FC ร่ำรวยเฮงๆปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ